กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้อยู่กับน้องรัตอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ มื้อนี้น้องรัตกะมาถ่ายเอาลูกของน้องรัตเนาะ เป็นตาฮักเป็นตาแพงหลายพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะน้องไก่ย่างนี่ เหี่ยงคอเหี่ยงหู <laughs> น่ารักเนี่ย กินผลไม้นะคะ แย่งกันกินล่ะค่ะ ส่วนน้องค้างคาวก็นอนค่ะ มาอีกภาพหนึ่งนะคะ นอน โอ้โห ค้างคาว อ้อนจังเลย ลุกลูก ค้างคาว อ้าว ไม่ยอมลุกค่ะ
ค้างคาว
ค้างคาวไม่ยอมลุก เอ้า ลุกแล้ว ส่วนตัวนี้ก็หิวค่ะ ขย้อนกินนะคะ ปลาทู ไปกินอะไรอ่ะ ปลาทอดลูก โอ้โห กินหญ้าหรือเปล่าน่ะ เอา มาหาแม่ละ มาหาแม่ละ ปลาทู <laughs> พวกเธอนี่ดื้อจังเลยนะ พวกเธอนี่นะ ทำอะไรปลาทอด หืม มองอะไรอ่ะลูก ดื้อจังเลย ไปไหน
ค้างคาว
ไปไหนลูก
มานี่ลูก
ฮะ ค้างคาว หาแม่แล้วลูก มาเร็ว ค้างคาวเร็ว เดินตุ้มนุ้มตุ้มนุ้มมาแล้ว เข้ามาอ้อนน้องรัตอีกแล้วค่ะ เอาหัวฟูมาเลย
หัวฟูมาเลยนะ
เด็กดื้อ คุณปลาทอดนะ พับไปจะไปไหนอะลูก พับ ไก่ย่างมาอ้อนน้องรัตเลยค่ะ หิวแม่หิวมากเลยค่ะแม่ อยากกินข้าวแม่ หนูหิวข้าว อ้อนน้องรัตประมาณนี้ค่ะ <laughs> ดื้อมากเลย ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามน้องรัตนะคะ กดไลค์ให้น้องรัตด้วยนะจ๊ะ ไก่ย่างก็กินน้ำแข็ง ดื้อจังเลยอะ กินอีกละ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายไก่ย่างลูก